วันนี้นะครับเราจะพามาชมการติดตั้งกรอบป้ายทะเบียนกันน้ำอะคริลิกนะครับวันนี้ติดตั้งใน Yamaha Filano อุปกรณ์ในการติดตั้งเราจะมีแผ่น support รูมาให้แล้วนะครับเลือกตำแหน่งได้เลย และมีน็อตสำหรับขันติดกับตัวรถขาดไม่ได้ก็คือกรอบป้ายทะเบียนกันน้ำอะคริลิกรุ่น
สิ่งที่
Limited Edition นิยามใหม่ของคำว่าใสไร้ขอบ M เราติดมาให้
93
3 ตำแหน่งนะครับให้เอาแผ่น
จากนั้น
support นะครับไปทาบที่ตัวรถตำแหน่งที่เราต้องการได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้แกะกาวตำแหน่งที่ไม่ได้ใช้ทิ้งได้เลยนะครับ
เมื่อการ
สำหรับ Yamaha Filano ตำแหน่งที่เราต้องการคือรูที่ 3 นะครับ ทำการแกะกาวสองหน้าออกแล้วนำไปติดที่ตัวรถในตำแหน่งที่เราต้องการ จากนั้นนำน็อตที่ให้มา ขันแผ่น back support ยึดติดกับตัวรถให้แน่นนี้ขันให้ตึงมือก็เพียงพอแล้วนะครับ อย่าขันแรงมากเดี๋ยวแผ่นมันจะแตกนะครับ เมื่อติดตั้งแผ่น back support เสร็จหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นลอกกาวสองหน้าที่ติดมาให้จากป้ายทะเบียนออกนะครับอย่าลืมลอกกระดาษกันรอยที่แผ่น back support ออกด้วยนะครับนำแผ่นป้ายทะเบียนที่แกะกาวออกแล้ว ติดที่แผ่น support เล็งให้ขนานนะครับ เมื่อติดเรียบร้อยแล้วก็จะได้ป้ายสวยๆแบบนี้ป้ายรุ่นนี้นะครับออกแบบมาให้เรียบหรูดูดีดูพรีเมียมโชว์รายละเอียดของแผ่นป้ายทั้งหมด
นี้
character จะเหมือนป้ายเปลือย เรียบหรู ดูดี ดูพรีเมียมมองผ่านแสงนะครับ
เมื่อ
ด้านสันจะใสเป็นกระจกเพิ่มความเรียบหรูมากยิ่งขึ้นที่สนใจติดต่อบ้านฟ้ากรอบป้ายทะเบียนกันน้ำระยองขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ
เพื่อนๆคนไหน
สวัสดีครับ